ค่ะก็ชื่อหน่อยค่ะกนิษฐาสมกิจศิริค่ะโครงการเนี้ยค่ะมันอยู่ติดถนนใหญ่เลยแล้วก็เดินทางค่อนข้างสะดวกอย่างแรกเลยอะค่ะก็เรื่องตกแต่งด้วยแล้วก็เรื่องความปลอดภัยในบ้านค่ะสาธารณูปโภคในบ้านอะไรเงี้ยค่ะอย่างเช่นเรื่องปลวกไฟเรื่องน้ำกังวลในเรื่องปลวกเพราะว่าก่อนหน้านี้คือคุยกับโครงการมาค่ะที่เนี่ยปลวกค่อนข้างเยอะคือใช้บริการปลวกแล้วอะแต่ว่าปลวกก็ยังขึ้นบ้านอยู่แล้วอย่างเราไม่ได้อยู่บ้านด้วยอะค่ะมันก็เลยความเสียหายค่อนข้างเยอะคือถามจากเพื่อนบ้านหลายๆบ้านแล้วอะค่ะเป็นทุกหลังเจอทุกหลังอะไรเงี้ยแล้วค่อนข้างดุบางบ้านนะคะขึ้นไปถึงชั้น3อะไรเงี้ยค่อนข้างซีเรียสว่าบริษัทใหม่ที่เข้ามามันน่าจะต้องแบบโอเคอะก็เลยเริ่มหาข้อมูลอะไรเงี้ยค่ะก็จะมาเจอของที่คิงด้วยเปรียบเทียบหลายๆด้านหลายๆข้อมูลนะคะเรื่องการบริการด้วยเรื่องราคาด้วยที่คุ้มค่าแล้วก็เรื่องของการทำนัดหรืออะไรเงี้ยค่ะติดต่อง่ายอะไรเงี้ยค่ะเป็นหลักคือครั้งแรกอะที่เข้ามาพี่รู้สึกแบบประทับใจไงแล้วก็เรื่องเจ้าหน้าที่น้องเจ้าหน้าที่ที่เขามาดูแล หน้างานเนี้ยค่ะสุภาพเรียบร้อยแล้วก็มาตรงต่อเวลาอะไรเงี้ยค่ะมันเป็นสิ่งที่แบบเขามองข้ามกันนะคะคือถ้าจะเลือกอะขอเรื่องปลวกเลยค่ะเรื่องแรกเลยโครงการที่แบบว่าเขาดูแลเรื่องปลวกให้แบบดีๆหน่อยอะไรเงี้ย